สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณ krunamfon อีกเช่นเคยนะคะ กับการอธิบายใบกิจกรรมนะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยเสียงรอบตัวนะคะ ใบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ มีทั้งหมด สี่ ใบกิจกรรมด้วยกันนะคะ โดยเราจะเรียนกันตั้งแต่นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณ krunamfon มีใบกิจกรรมมาฝากเด็กๆ ทั้งหมด สี่ ใบกิจกรรมนะคะ เรามาดูใบกิจกรรมใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ กิจกรรมใบที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ที่คุณครูกำหนดให้ แล้วเขียนตามรอยปะให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นระบายสีให้สวยงาม ภาพที่คุณ krunamfon นำมาก็จะเป็นภาพเด็กๆนะคะ เล่นดนตรีนะคะ ตีกลอง ดีดกีตาร์นะคะ แล้วก็เขียนตามรอยปะคำว่าเสียงรอบตัวเรานะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็จะเป็น sound S O U N D นะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ กิจกรรมใบที่สองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพที่กำหนดให้นะคะ แล้วกากบาทหรือว่าทำเครื่องหมายผิดนะคะ ทับรูปภาพเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อ่า ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ได้ดูคลิปการสอนของคุณ krunamfon ไปนะคะ จะตอบได้ว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ จากนั้นนะคะ กิจกรรมใบที่สามนะคะ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ และใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ที่คำ อ่า คำตอบที่ถูกต้องนะคะ และระบายสีให้สวยงามนะคะ ช้าง อ่า รูปแรกเป็นรูปช้าง คุณ krunamfon ก็ให้มาสองข้อก็คือ เสียงจากมนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ เสียงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเสียงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าเสียงจากธรรมชาตินะคะ ต่อมานะคะ ภาพฟ้าร้องหรือว่าฟ้าผ่านะคะ เกิดจากปรากฏการณ์คือเสียงจากธรรมชาติสร้างขึ้น หรือว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเด็กๆก็ทำเครื่องหมายไว้ข้างหน้าได้เลยนะคะ สุดท้ายเปียโนนะคะ คือเสียงจากธรรมชาติหรือว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเด็กๆก็ทำเครื่องหมายนะคะ ไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้าช่องว่างนั้นๆนะคะ กิจกรรมใบสุดท้ายค่ะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นภาพสัตว์ที่กำหนดให้นะคะ ให้สัมพันธ์กับเสียงร้องให้ถูกต้องนะคะ และระบายสีให้สวยงาม อย่างเช่นตัวอย่างของ krunamfon นะคะ เป็นภาพน้องสุนัขค่ะ หรือว่าน้องหมาตัวเล็กๆนะคะ เสียงที่เขาร้องก็จะเป็นห้องๆนะคะ ในกิจกรรมทุกกิจกรรมนี้นะคะ ต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนะคะ ทุกท่านทางบ้านทุกท่านนะคะ ช่วยนะคะ อธิบายใบกิจกรรมเพิ่มเติมให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ช่วยแนะนำนะคะ ในการทำใบกิจกรรมของเด็กๆด้วยนะคะ ไว้พบกับ krunamfon ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ